สวัสดีครับทุกท่านครับ พบกับเซลล์เอชายเช่นเคยนะครับ ข้างหลังผมนี้ก็คือเจ้า จี อาร์ นั่นเองนะฮะ ที่ผมได้เคยบอกไว้ว่าถ้ามาถึงโชว์รูมผมเมื่อไรแล้วผมก็จะไปรีวิวให้ทุกท่านได้ดูกันเลยนะฮะว่าความสปอร์ตของเขามีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย ไฟหน้าของเขาเป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี Light Guiding ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ตัวเตี้ยเครื่องใหญ่ตอบสนองไว ประหยัดน้ำมันเท่ากับเครื่อง สองจุดสี่ ลิตร พร้อมด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นแบบ Racing Car ชุดแต่งรอบคันพร้อมโลโก้ จี อาร์ Sport ช่วงล่างโหลดเตี้ยลง ยี่สิบสาม มิลลิเมตร พร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด และคาลิเปอร์สีแดง พร้อมโลโก้ จี อาร์ ไฟท้าย แอล อี ดี เสาอากาศแบบ shark fin สติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างและด้านท้ายรถ สวยงามอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ภายนอกเราเห็นกันไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูความสปอร์ตภายในกันบ้าง หน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที แสดงข้อมูลคมชัดสวยงาม ภายในตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินลมควันสีแดงนะครับ พวงมาลัยหัวเกียร์หุ้มหนังเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับโลโก้ จี อาร์ นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหนังมีรูเดินด้ายแดงนะครับ พร้อมกับ Paddle Shift สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะฮะ มีปุ่ม Power Mode เพิ่มความแรงให้กับรถท่านและ Eco Mode ประหยัดน้ำมันด้วย และเกียร์ Sequential Shift ที่สามารถปรับเปลี่ยนบวกลบตามความต้องการของท่านว่าจะชอบความแรง หรือจะใส่แบบสปอร์ตแบบไหนนะครับ พร้อมกับหน้าจอ แปด นิ้วนะฮะ มาพร้อมระบบรองรับ Apple CarPlay และ Android ด้วยนะครับ และแป้นเหยียบแบบสปอร์ตสีเงินนะฮะ มาให้ทั้งตัวแป้นเบรกและคันเร่งเลยทีเดียว เบาะหนังและหนังกลับปุรูทรงสปอร์ตสีดำตะเข็บแดง มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง สองจุดแปด จี ดี Super Power กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตรเลยทีเดียวนะครับ การจ่ายน้ำมันหัวฉีด Direct Injection แบบ Common Rail หรือแบบ ไอ อาร์ นั่นเองครับ ชุดแต่งเท่ๆแบบนี้นะครับก็จาก Toyota Gazoo Racing นั่นเองนะครับ อีกขั้นของพลังแกร่งครับเหนือนิยามที่ผสมผสานจิตวิญญาณความสปอร์ตด้วยเทคโนโลยีจากสนามแข่งที่พัฒนาด้วย ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะครับ